ก็เหรอ ไปแล้วเข้าไปแล้ว หายไปแล้ว ไม่ทันหรอ เอ้ย เออ เออ
อย่าหยิบบอลมาสิลูกไม่ต้องหยิบ
เขาไม่ให้หยิบบอลไปหรือเปล่า ไปแล้ว
ขาอย่าพับบอก
ไปแล้ว
ขาอย่าพับ
เอออ้าว
ขายืดตรงๆไม่ต้องเอาบอลมาลูก
นานาไม่ต้องเอาบอลมา
เอาบอลค่ะ
นานาบอลไปเก็บก่อน
นางเอาบอลไปเก็บก่อน
นานาบอลไปเก็บแล้วค่อยไม่ต้องเอาบอลมา
เอาแค่พอถืออย่าเอาสามใบ
ไปแล้วไปแล้วก็วิ่งไปอีกแล้ว
ฟุตบอลนะ
ออกวิ่งไปปุ๊บโอเค อ้าวอ้าวอ้าว
ขาจะพับหมด
อ๋อให้พี่เหมียวเรียนที่110 อ๋อเลยได้เป็นไซส์เล็ก
ลงไม่ smooth ไม่ smooth นู่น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 
โอ
อ้าวอ้าวอ้าว้
เลยได้ไซส์เล็กหน่อย110
เอาไปไหนแล้วนู่นไปไหนแล้วนู่น
สูงนิดหน่อยก็ให้
เอาไปนู่นแล้วเอาไปนู่นแล้ว
ขาตึงๆไว้เนี่ยอย่าขา
เขา
นี่มา
เด็ก
นี่มานี่นะ
สอนก่อนสอนก่อน อ้าวเย่จะลงไปไหนแล้ว
นางก็ค่อยลง
ไปไหน
ความหน้าลง
เดี๋ยวโดนนางถีบ
เออเออ พอยังพอยัง
ไม่อยากให้เร็วเกินไป
พอยังแรงพอยัง
ขาตรงๆลูกอย่างงอขาเดี๋ยวขาเจ็บ
เออ
ขาตรงๆนะคะ
ไปแล้วไปแล้ว
นี่ก่อน
ผมก่อนผูกผม
ผูกผมก่อนทำไมลูกทำไมหนูจะทำไม สนุกไหม ชอบไหม
สูงไงเล่นได้ไงไม่รู้เนาะเก่งจังเลย
ไม่กลัวแล้ว
ไม่กล้าเล่น
ไป
ไม่กลัวอยู่นะ
ไปลูกไป
หนูกล้าไหม เก่งจังเลยอ่ะปาเล่นต่อปาเล่นต่อปา
ไปแล้ว
ไม่ได้เล่นไม่ได้ค่ะ
อ้าว
ไม่ได้ ไม่ให้เข้า
ให้เด็กๆเล่นค่ะ เนี่ยเด็ก ตัวใหญ่เฉยแล้วนะเนี่ย จริงๆอนุบาลหนึ่ง
ผู้หญิงตัวเล็กผู้ชาย
มาเลย เรียกฟ้าเรียกฟ้า อะไรไม่รู้ ดูอะไร อะไรไม่รู้ เรื่องตรงนู้นเหรอ ดูอะไร มาแล้วมาแล้ว
เหมือนนางเลยร้องแค่ดังๆเนี่ยเหมือนนางเลย
อืม โอ้โห เรียกปลาแล้วเรียกปลาแล้ว ปลาเรียกปลา ไปแล้ว
เด็ก
โอ
จะมาเล่นด้วยมัน้จะมันเล่นแล้วเด็กเล็กมันจะอันตราย
เฮ้ ย เออ วิ่งโอ้โหแรงยังเหลือ
หัวสูง
แรงยังเหลือ โอ้โห เออ ชอบชอบ อ่ะ
ถ้าเขาวัด
ฮะ
ผ่าน
อะไร
จะแดงไงถ้าเขาวัด
เออไม่รู้ดิ จะหน่อยนึงเปล่า
หอมหน่อย
แล้ว นายทำอะไร ดูอะไรดูอะไร
จ๋าจะไปเล่นเหรอจ๊ะ
อืม
จ๋า ค่ะค่ะค่ะ
ไปนี้เหรอ ไปแล้วไปแล้ว นู่นนู่น อ้าวกี้เห็นองค์ข้างบน เย็นเหมือนกัน พอ5 โมงกว่าแล้วเปล่า
โอ้ยกินข้าว
หิวยัง
หิวแล้วเวลากินแล้วให้ป้าไปดู
อ่า เออ เอาไง โอ้โห
ปวดฉี่ปวดอะไรมั่งเปล่าเนี่ย ปวดฉี่ไหม
ไปแล้วไปนู่นแล้ว เอ้โอ้โห ไม่ยอมไม่หยุดเลย ชอบชอบอ้าวมีนม ชอบชอบ กินข้าวยัง ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นทางนี้จะขึ้นจ้องจะขึ้น <laughs> จ้องจะขึ้นทางลง ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ได้รองเท้า เรียกหยอด
อ๋อไปเล่นนู้นเหรอ เล่นรถเหรอ ไปนู่นแล้วนู่นแล้ว
อร่อยนะ กินข้าวยัง
เห็นมันมาอยู่โซนนี้ได้ไงวะชั้นล่างไม่รู้เลย
มานานยังไม่รู้
ไม่นาน คนรอเต็มเลย กินอะไรก่อนใช่ไหมเนี่ย
ไปกันก่อนป่ะ เดี๋ยวไปพร้อมนานๆแม่ไปหาน้ำก่อนไปที
อุ้ยป้าวางมาอยู่ไหน
เอ็ม ดูสีอ่ะฝ่ามือ200,000รับทองคำ1 บาท
โอ้ใช่เหรอ ไม่มีอะไรหรอกง่ายหรอกแม่ เวอร์ เวอร์เกินแม่200,000รับ40,000เนี่ยนะ นะ
นะ
200,000รับ40,000เนี่ยนะมันจะอะไรแม่อะไร
มีอะไรอีกนะ
โอ้ย
มีอะไรที่เขาไม่บอกฮะ
โอ้
แม่มันต้องมีอะไรที่เขาไม่บอกเราใช่ไหม
ไม่ต้องเดาเลยแม่ ไม่ต้องเดาเลยใครจะให้
ง่าย
<laughs> นางมาทางนี้ทางนี้ทางนี้เออ อืม อ้าวทำไรทำไร กระโดดจะกระโดด ดึง อะไร อ๋อ ไม่รู้ค่ะ เอาขับรถเหรอ อ่ะป้ากลับบ้านกลับแล้วป้ากลับแล้วป้ามากลับแล้วเร็ว ไป ไปไปไป
อันตรายแล้ว
ต้องเรียนหนังสือก่อน ต้องเรียนหนังสือก่อนหนูจะอ่านออกลูกถ้าไม่เรียนจะอ่านไม่ออกใช่ไหมล่ะ เรียนหนังสือ
ป้าอยู่ไหนนะคะ เปล่าเนี่ย มาตรการหรือเปล่า
เรื่องไหมคะ
ตอนนี้หน่อยดื้อแล้วตอนนี้หน่อยนะแม่ ป้าไปไหนกัน
รถยัง
ไปไหม
ยัง ขอท้อนใช่เปล่า
ใช่ไหม
เลขอะไรเนี่ย
ใช่ไหม
เลขอะไรเนี่ยเลขอะไรอ่านเป็นยัง
นี่อะไร
ก็
ไก่
นี่
แปดเอว่ะเอ
เลข
วัน วันทรี
นี่ไป